สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 12 เมษายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 36 38 35 36 38 นะ 60 62 63 68 65 68 นะ 468 351 658 368 จับคู่กับ36กับ58 35กับ68 56กับ38เนาะก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะ ลาวเฉพาะกิจ5กับ8 7กับ0 50 51 53 57 58 80 82 83 85 87 783 057 808 780ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นในกันเด้อ3กับ8 5กับ8มาเหมือนกันต่างกัน3กับ6 7กับ0นะ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ วันนี้ลาวสามัคคีเรา VIP แล้วก็สามัคคี V เลขมันมาแนวทางเดียวกันเด้อเฉพาะกิจนี่ต่างจากเขาหน่อยกับลาวพัฒนาเนาะแต่ระวังลาว VIP จะไปเข้าลาวพัฒนาเด้อวันนี้ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ ลาว VIP กับลาวพัฒนาเด้อวันนี้ จับคู่กันนะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ